บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟสสองเฟสสามยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาสสามเพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้นี้
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยที่รอคอยติดตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดกระทรวงการคลังเตรียมรายละเอียดของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าที่ประชุมครม.จ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ และในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากจะเฟสที่สามแล้วเฟสที่สี่และก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลเตรียมงบประมาณไว้แล้วตอนนี้ระบบพร้อมแล้วทั้งเรื่องของการรับสิทธิ์เติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตและก็ระบบการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนข่าวดีแบบนี้วันนี้มีความชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดนะคะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามในไตรมาสที่สองเตรียมที่จะเสนอรายละเอียดทั้งหมดเข้าที่ประชุมครม.ชงแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนด้วยงบประมาณที่มีการตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทค่ะซึ่งในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตนะคะในส่วนของทางรัฐบาลค่ะเตรียมเม็ดเงินที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในเฟสที่สามก่อนเงินหมื่นวัยรุ่นช่วงอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะคะและก็จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ไม่ใช่เงินสดแต่จะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะซึ่งคุณจุลพันธ์กล่าวว่าสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตก็แล้วเสร็จด้วยเช่นกันเป็นการใช้จ่ายบนแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็แอปพลิเคชันของทางธนาคารนะคะทั้งในส่วนของผู้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบระบบและการทดสอบระบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีประสิทธิภาพส่วนเป็นการเชื่อมโยงระบบกับ Wallet ของทางธนาคาร Non-Bank รวมไปถึงการบริการ Wallet จากทางรัฐบาลด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะนันมีความชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มาฝากคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟสสามยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาสสามเพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้นะครับกระซิบพี่ยุทธว่าผมเห็นแล้วเสร็จ แต่ว่ารอการเชื่อมต่อถูกต้อง
ระบบชำระเงินนะ เออ
รอการเชื่อมต่อกับ กลุ่มสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักหน่อย
เสร็จ เสร็จ
เสร็จแล้วและใช้ได้
ปลายไตรมาสสองคือ
สวยงาม
ไม่เกินสิ้นมิถุนายนนะ
<laughs> พูดได้ว่าสวยงาม
สวยงามไม่เกินสิ้นมิถุนา
ครับ
ใช้ผ่านแอปต่างๆของธนาคารต่างๆที่เขาจะมีช่องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเชื่อมมา
ที่ทดลองที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นการทำผ่านทางรัฐ
ใช้ทางลัดได้โดยตรงเหรอ
สแกนใช่
เฮ้ย
ก็บอกแล้วไงบอกตั้งแต่ต้น
คุณสิริกัญญาเขาบอกไม่จริง
ก็คุณสิริกัญญาไม่ได้ประชุมกับผม
เขามีแหล่งข่าวคุณดูเขามาบอกกับผมตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณจะทำทางลัดได้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใหญ่เลยครับ
เอาวันนั้นเขาถามคุณในสภาเดี๋ยวผมขอคุณอีกสามนาที
ผม ในสภาผมพูดแล้วผมก็บอกเขาว่า
อ่ะคุณยังตอบไม่ได้เลยว่ากี่โหนด
ไอ้เรื่องโหนดเนี่ยกำลังสุดท้ายมันก็ต้องเพิ่มโหนดไปเรื่อยๆโหนดนี่มันคือเรื่องบล็อกเชน มันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้มันห้าพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นหก อีกสามเดือนมันอาจจะเป็นยี่สิบ สามสิบมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา
อันนี้คุณจุลพันธ์ยืนว่าใช้ผ่านทางลัดได้เลย
ใช่ <laughs> ไม่เห็นแปลกเลยพี่
มีสองวิธีถูกไหม
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนก็อาจจะเลือกใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันที่คุณชิน
อ่ะก็คือธนาคารต่างๆที่มีอยู่แล้ว mobile banking อันนี้ก็แปลกำลังจะยืนยันว่านายกเนี่ยไม่ได้เข้าใจผิด
ไม่ผิดครับเรื่องอะไรนะครับขอโทษ
อ่านายกพูดเรื่องนี้ไง เอาว่าผ่านทางรัฐไง
ใช่ครับใช่
แล้วคุณสิริกัญญาบอกนายกคงเข้าใจผิดแล้ว
ท่าน
เพราะมันจะเป็นผ่านธนาคาร
คุณคุณสิริกัญญาคงคงไม่ไม่ได้เห็น ภายในมากกว่า
อืม
นะครับ
อันนั้นผิดอันนั้นไม่ตรง
คุณคุณสิริกัญญา
เออ
ไม่ใช่ไม่ตรงเขาไม่ได้ประชุมกันข้างเราเขาไม่ได้เห็น
อ๋ออ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า
เขาไม่ได้เห็น ครับเขาไม่ได้เห็นกับพวกผม
ฮะ เออ
ครับ
นอกจากนี้นะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าขณะที่ประชาชนในกลุ่มถัดไปคือกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนั้นเชื่อว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีความชัดเจนคาดว่าไม่เกินไตรมาสที่สามของปีค่ะคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่ารัฐบาลมีเม็ดเงินที่เตรียมไว้ผ่านโครงการนี้อยู่แล้ว หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะแล้วก็ทำการผูกพันกับงบประมาณไว้แล้วว่าจะต้องใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะส่วนพี่น้องประชาชนในเฟสที่สี่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะอย่างไรก็ตามรัฐบาลก็จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็เติมเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้อยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งเอาละค่ะเฟสสามนะคะเตรียมรายละเอียดที่จะเข้าที่ประชุมครม.ค่ะในสัปดาห์หน้าหรือว่าภายในเร็วๆนี้ละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ